ในห้วงแห่งความมืดมิดแห่งยุคสมัย ที่ผู้คนหลงทางในความเชื่อโบราณ พึ่งพาแต่ไสยศาสตร์ ตามแสวงหาทางออกจากความทุกข์ในวิถีมืด แต่แล้ว ในท่ามกลางความมืดนั้น มีแสงสว่างหนึ่งเดียวที่ส่องสว่างนำทาง แสงแห่งพุทธธรรม แสงแห่งปัญญาอันบริสุทธิ์ ที่พระพุทธองค์ทรงค้นพบและประทานไว้ เพื่อนำพามวลมนุษย์ออกจากห้วงแห่งอวิชชา จากความมืดแห่งอวิชชา สู่แสงสว่างแห่งปัญญา จากความงมงายในไสยศาสตร์สู่ความเข้าใจในสัจธรรม จากความทุกข์สู่หนทางแห่งความดับทุกข์ ขอเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านร่วมเดินทางย้อนสู่กาลเวลา แห่งการค้นพบอันประเสริฐผ่านการแสดงชุด Light of Life แสงแห่งปัญญา เราจะจำลองสถานที่หน้าเวทีนี้เป็นพิธีแรก คือพิธีขอขมา และปลงผมและปลงผมโดยจะมีคุณพ่อคุณแม่นั่งคู่กัน เพื่อให้ลูกมาขอขมาลาบวชตามธรรมเนียมไทยแท้แต่โบราณ เมื่อลูกชายอายุครบ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ จะต้องทดแทนบุญคุณพ่อแม่เชื่อว่าพ่อแม่ จะพา จะจะจับชายผ้าเหลืองลูกขึ้นสวรรค์ อันดับแรก เราจะนำพาธูปเทียนแพ มากราบขอขมาพ่อแม่ และขออนุญาตบวชและมอบธูปเทียนแพให้พ่อแม่ จากนั้น จะเข้าสู่พิธีการปลงผม โดยจะให้คุณพ่อและคุณแม่และญาติทั้งหลาย พี่ของนาค มาตัดปลอยผมก่อน จากนั้น พระพี่เลี้ยงก็จะมาทำการโกนผม เสมือนว่าสละแล้วทุกสิ่งทุกอย่างแม้แต่ ของตนเองก็ตาม จากนั้น นาคจะไปอาบน้ำแต่งตัวทาขมิ้นดินสอพองเปลี่ยนชุดเป็นนาคสีขาวผ่อง เมื่อเสร็จแล้วจะเตรียมตัวแห่นาค แถวตั้งขบวนนำสิ่งของไปถวายพระอุปชาและพระคู่สวดมีไตรของ บาทและตาลปัตรของถวายพระอันดับเครื่องอัฐบริขาร นำขบวนแห่มีนางฟ้านางลำนำหน้าขบวน พิธีแห่ ลงจากศาลโผสามครั้ง แห่รอบโบสถ์และวันทาเสมา รอบอุโบสถทั้งหมดสามรอบ
มาร่วมแห่ขบวนนาคด้วยกันได้นะคะ ร่วมแห่ขบวนนาคด้วยกันนะคะ
ในขอดูสเต็ปสาวพวนหน่อยได้ไหมคะ
ขอเชิญร่วมขบวนแห่นาคด้วยกันนะคะ
อีตอนสาวๆผิวขาวตาคงสนใจ ฉันจะเล่าเก่าตอนย้อนไป อายุแก่ได้ไว้จากพอดี พอทุนตกแตงองเคียงกายชักแถวเรียงลายไม้ไปดูของดี ลมหนาวลมพัดมายามราตรีเยลำโซพีก็ออกมาตีแทนเรา ชีวิตเป็นลำหนักหนาต้องพึ่งพาเสียงเพลงร้องนำฟังแกเราของลองยังจำแกสู้ทนทำเก็บงำมาหลายปี จึงต้องมาออกที่เล่นเลงลายเราทำเพลงรวมจังหวะดีดี อยากได้ได้เอวก็มีซ้ายที่ขวาที่จะขึ้นละกี่สตาร์ ผมยาวสีขาวเก่าจำหมดเรี่ยวแรงเฝ้ารักมีคอยนั่งพักปีเอาใจ เป็นอาชีพที่ต้องเล่นการโชว์ตั้งแต่เราโต ยังหาดูกันไม่ได้ มาแล้วแกล้งกันแจวแบบสะใจอาจจะดึงกองไฟที่ปฏิบัติพักผม โอ้ ดีเอ็นแอเรา คงมี เราเตาจับ ก็รีบ เฝ้า มีความ ที่เอาใจ เป็นอดีตที่ต้องใจกัน ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาแกล้งกันแซวแบบสะใจอาจจะดูก็ไปที่ปริยาปัก นี้จะไปเอาเหนือกันนะจะไปไหว้พระจากที่ไปบนดอย เพื่อนเพื่อนต่างก็เฝ้ารอคอยอยากจะไปเที่ยวดอยสักสองสามวัน พอดีว่ามีเพื่อนอยู่เชียงใหม่ นั่งรถไฟพักอยู่บ้านมัน พอไปถึงมันก็ยิ้มให้กันแล้วบอกให้รีบตามมาขึ้นบ้านไปก่อน จู่ๆมันก็หันมายิ้มแล้วบอกพรุ่งนี้จำจิ้มผมต้องรออยู่ในห้องนอนให้เราก็ไม่รู้มาก่อนว่าที่ในห้องนอนนั้นมันคืออะไร เพื่อนมันก็บอกเอาไว้อย่างดีแล้วก็เดินหนีออกจากห้องไป เพื่อนมันออกไปเป็นอะไรไม่รู้เสียงอะไรอ่ะ จะกินคือจิ้งจกตัวโตโตคือตุ๊กแกโตมาจกแกคือตุ๊กแกคือโตโตจะกินคือจิ้งจกตัวโตโตคือตุ๊กแกโตมาจกแกคือตุ๊กแกคือโตโต จู่ๆมันก็หันมายิ้มแล้วบอกพรุ่งนี้จำจิ้มผมต้องรออยู่ในห้องนอนไอ้เร ก็ไม่รู้มาก่อนว่าที่ไม่รู้ว่าอะไรมันคืออะไรยังไง บอกตัวอย่างดีแล้วก็เดินหนีออกจากห้องไปเลย จะกินคือจิ้งจกตัวโตโตคือตุ๊กแกโตมาจนแก่รู้ตุ๊กแกคือโตโตจะกินคือจิ้งจกตัวโตโตคือตุ๊กแกโตมาจนแก่รู้ตุ๊กแกคือโตโต กลัวก็กลัวแต่ไม่รู้ทำไงก็เลยหลับไปจนถึงเช้าเลย ตื่นมาก็ยังไม่เคยจิ้งจกตุ๊กแกจังเลยน่ากลัวแต่ก็ทำได้ไปขึ้นดอยได้ไปไหว้พระรู้ทางเมืองด้วยนะรู้มาตั้งสองคำนึกนึกไปแล้วมันก็ทำไอที่ว่าสองคำจะกินก็ต้องโตจะกินคือจิ้งจกตัวโตโตคือตุ๊กแกโตมาจนแก่รู้ตุ๊กแกคือโตโตจะกินก็คือจิ้งจกตัวโตโตคือตุ๊กแกโตมาจนแก่รู้ตุ๊กแกคือโตโต ขอเสียงสาวๆตามหาผู้ชายในฝันหน่อยได้ไหม
เตรียมรอเหรียญโปรยทานให้ดีนะคะ
ออกมาเถอะนะก็ให้แม่มา ออกมาเถอะนะก็ได้แม่มาเร็วเร็วอย่าช้ามานะแม่นะนวลใหญ่คนใดนึกขึ้นสนุกนึกขึ้นขยับมาขยับมาขยับขยับขยับมาเข้ามาไวไว ตั้งวงกันไว้ตรงไหน กันชัยลาไปหรืออย่างไร มาหลายคน ตีเพื่อนบ้านเพื่อนกันอย่านึกลำคาญ เลยใจใจที่มายืนน้องอยู่ที่ข้างรั้วเลยให้เพื่อนมันโผล่ไปดูข้างในจงเข้าไปดูว่าเขาอยู่หรือเปล่าถ้าได้ยินมาป่วยรีบออกมาไวๆน้องสาวจ๋าดูมาให้พี่ด้วยอย่าปล่อยให้มันกัด ก็พี่ได้ก็พี่ได้เขียวก็แงเหลืองอีแดงก็ดีพี่เลยเอาไม้ทิ่ม มามันไป มามันไปแม่มาเธอมันจะจริงด้วยมันชอบกันแต่ไป ชายก็พวกผู้ชายพี่ก็สวยพี่ก็สวย กันจนเดินไม่ไหว เลยแม่มา ออกมาเถอะนะก็เลยแม่มาเร็วเร็วอย่าช้ามาไม่น่านวลใหญ่คนไหนนั้นอยู่จะสุขสุขขยับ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 เข้ามาไวไว
เมื่อครบสามรอบแล้ว จากนั้น พ่อแม่นาคและ และญาติญาติจะยกนาคแต่ แต่ขอบประตูโบสถ์ เป็นอันเสร็จพิธี พิธีต่อไปนี้ จะให้นาคกราบพระประธานสามครั้ง จากนั้นพ่อแม่จะมอบผ้าไตรนาค และนาคก็จะกลับมากราบพระสามครั้ง ถวายต้นเทียนแด่พระอุปัชฌาย์และพระคู่สวด และนาคจะมอบผ้าไตร โล จากนั้นพระอุปัชฌาย์จะสอนเรื่องต่างๆและข้อปฏิบัติในการบวช และก็จะให้นาคไปห่มผ้าให้เสร็จ เดี๋ยวรอ นาคเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นพระแป๊บนึงนะครับ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บเดียวแป๊บเดียว
วงอะไรคะเมื่อคืน
เมื่อคืนระเบียบวัฒนศิลป์เป็นแบบโอ้แบบ ล้นอ่ะคนล้น
คุณผอพลาดได้ไงคะเนี่ย
ไม่ตอนแรกคุยไปแล้ว ไปได้เพราะว่าหาที่จอดรถ
ใช่ค่ะต้องเอามอไซค์ไปค่ะ
ใช่ คนเต็มแบบล้น
จากนั้นนาคแต่งตัวเสร็จแล้ว พระกรรมวาจาจารย์หรือพระอนุสาวนาจารย์จะให้ศีลแก่สามเณร พอให้ศีลเสร็จแล้วเสร็จแล้วพ่อแม่จะถวายบาตรและธูปเทียนแพให้กับสามเณร สามเณรจะนำบาตรกับธูปเทียนแพไปหาพระอุปัชฌาย์ และถวายธูปเทียนแพเพื่อขอนิสัยพระอุปัชฌายะ ให้นิสัยและโอวาท จากนั้นพระอุปัชฌาย์ บอกบริขาร จากนั้นให้สามเณรถอยออกไป พระกรรมวาจาจารย์และพระ อนุสาวนาจารย์สมมุติตนเพื่อ ถามสอนนาค จากนั้นพระกรรมวาจาจารย์และพระอนุสาวนาจารย์เดินเข้ามาที่ยานะที่ยาสนะสงฆ์และกล่าวคำเรียกนาคเข้าหมู่สงฆ์ พระกรรมวาจาจารย์และพระอนุสาวนาจารย์ อัตต กธรรมและสวดยติจตุทกรรมวาจา เพื่อเป็นพระภิกษุ จากนั้นพระอุปัชฌาย์หรือพระกรรมวาจาจารย์สาวนาจารย์บอกธนุสารเป็นการเสร็จพิธีอุปสมบทแบบสมบูรณ์ครับสมบูรณ์ครับ จากความมืดแห่งมืดอวิชชา สู่แสงสว่างแห่งปัญญา จากความไม่รู้สู่การตื่นรู้ จากความทุกข์สู่หนทางแห่งความดับทุกข์วันนี้เราได้ร่วมเดินทางผ่านเส้นทางแห่งการค้นพบ เส้นทางที่พระพุทธองค์ได้บำเพ็ญ และทรงประทานไว้เป็นมรดกแห่งธรรม แก่มวลมนุษยชาติ ขอให้แสงแห่งปัญญานี้จงส่องสว่างในดวงใจของทุกท่าน เป็นประทีปนำทางชีวิตสู่หนทางแห่งความสุขที่แท้จริง พวกเรา
พวกเรากลุ่มสาระสังคมศึกษาขอขอบคุณค่ะ ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
โอ้โห
ส่วนนี้นะคะเราได้มีพระ